ครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะทำกับข้าวอีกเมนูหนึ่งนะฮะ เป็นเมนูไข่ นะครับ ไข่เจียวหมูสับ นะครับ นี้ตอกไข่ลงไปสามฟองเลยนะครับก็ ครับใส่ ผงชูรสนิดนึง กินแทนรสดีนะฮะ แล้ววิจัยออกมาแล้วนะครับว่าชูรสไม่เป็นอันตรายถ้าเรากินไม่เยอะนะฮะก็ เพื่อความอร่อยเข้มข้นนะครับใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่หมูสับนะฮะ เดี๋ยวเราจะทอดแบบ ใส่หม้อนะครับ จะลองดูว่ามันจะฟูขนาดไหนนะแล้วก็ เอาต้นหอมผักชีใส่นะฮะแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะตีให้เข้ากันก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอตัดขั้นตอนนี้ไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ไข่เราฟู แต่มันก็ไม่ฟูเท่าไหร่มากนะครับเพราะว่ามันไข่มันแช่เย็นมันไม่เหมือนไข่ก็อยู่อุณหภูมิปกตินะครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะฮะ ที่ซอยแล้ว ใส่ไปอีก ใส่เยอะเลยใส่หมดเลย จะได้อร่อยหอมเออ ทีแรกว่าจะใช้น้ำส้มสายชูนะฮะแต่ลองเปลี่ยนเป็นน้ำมะนาวดูหน่อยเพราะนี่น้ำมะนาวมี เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกนะฮะก็มันก็คงไม่ไม่ฟูเท่าไหร่เพราะว่าไข่มันแช่เย็นไว้นะครับ ไม่เหมือนไข่ที่ อยู่ในอุณหภูมิปกตินะฮะ ชีวิตคนเมืองนะครับก็อย่างเงี้ย ซื้อไข่น้อยๆก็แพงนะครับซื้อทีก็ต้องซื้อเป็นแผงนะเวลากลัว กินไม่ทันก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทอดกัน ตั้งกระทะให้ไฟร้อนแล้วหรี่ไฟลงมานะฮะเพื่อไข่เราจะได้ไม่ไหม้นะครับ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะฮะเราต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ ไฟแรงก่อนเปิดไฟแรงไปเลยน้ำมันหมูใส่ไปแล้วเดี๋ยวค่อยหรี่ไฟลง ใส่น้ำมันหมูไปเยอะนิดนึง เร็วหน่อยสิครับไม่คุณมันร้อนแล้ว อีก อีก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  อีกหน่อยนึง พอพอเอาไข่มาเทเลย หรี่ไฟ โอเค ครับ รอให้มันร้อนแป๊บนึงก่อนนะ โอเคเทเลย
น้อยไปเปล่า
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกใส่ไปเลยใส่ไปเลย โอเคเทเลย พอดีหม้อมันใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ หอมฉุยเลยนะครับ ปรับไฟขึ้นหน่อย เออ ครับโอ้โหส่งกลิ่นหอมฟุ้งเลยนะฮะ อันนี้ไฟอย่าแรงนะครับเพราะไฟแรงเดี๋ยวข้างล่างมันจะไหม้มันไม่ มันจะไหม้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอบดูนิดนึงก่อนนะครับ
ต้องขึ้นไป
ไม่ต้องไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้
ไม่ไข่มันไม่ขึ้น
มันก็หนาแล้วนี่ไงไม่ต้องอันนี้มัน ไข่มันแช่เย็นก็อย่างเงี้ย อ่อนไฟเลยอ่อนไฟหน่อยเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วอ่อนเลยอ่อนเลยอ่อนไฟ หอมฉุยเลยนะครับ อ่าผมดูในรายการทีวีเขา นะครับเล่นแบบนี้นะครับ เขาพลิก ไข่ยังไม่สุก <laughs> ขออภัยนะครับ ลืมนึกถึงไปว่าเป็นไข่เจียวหมูนะครับเพราะว่า อ่า หมูมันจะสุกช้านิดนึงเราต้องใช้ไฟอ่อน ไม่ใช่ปูนะรายการทีวีก็ใช้ปู ตอนนี้หอมฉุยมากเลยนะครับเดี๋ยว น่าจะไม่สวยนะฮะอันนี้ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า โอ้โหเละเลยครับ ท่านผู้ชม เละครับ เละครับไม่สวยเลย โอเคแต่ก็หอมดีนะ ครับนี่ก็เป็นไข่เจียวหมูสับที่ทำเสร็จแล้วงวดนี้ไม่สวยนะฮะเพราะว่า น่าจะใส่หมูเยอะไป ไอ้พองมันพองอยู่นะครับแต่มัน แล้วก็น่าจะใจร้อนไปนิดนึงตอนกลับแต่ หอมนะหอมรสชาติน่าจะ สุดยอดมากเลย ครับแล้วก็มาถึง การชิมแล้วนะฮะนี่เป็นลาบที่ทำไว้ คุณ แม่บ้านใส่น้ำเยอะไปนิดนึงนะฮะ แต่รสชาติโอเค แล้วก็ไข่เจียวหน้าตาไม่สวย นะฮะ เดี๋ยวหลังจะทอดใส่กระทะเอา โอเคนะครับเดี๋ยวชิมให้ดูนิดนึง เดี๋ยวจะลองไข่ดูก่อนครับ จะได้ทอดไม่สวยวันนี้ อืม อร่อยนะไข่ เยี่ยม โอเคครับผมชิมไปดูแค่นี้นะ แต่พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ